Number two, Stephanie Pages. Player from Thailand one. Let's enjoy the game.
ครับเปิดแต้มแรกแล้วนะครับเป็นของ ทีมออสเตรเลียและไทยนะครับคู่ชิงที่สามสามนี่หนึ่งพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ที่สี่หนึ่งพันครับ พันห้าร้อยตอนนี้กี่กี่บาท ถึงสิบ โอ้ผมไปเที่ยวเวียดนามนี่ได้ตังค์อีกเป็นล้านนี่รู้สึกดีใจดีใจ
ชกได้เป็นล้านใช่ไหม
ครับผมโอ้โห ผมไม่ต้องทำหน้าที่เรียกเสียงเชียร์เลยนะตอนนี้เสียงดังมาเลยนะครับ
ทีมไทยนี่หัวหน้ากองเชียร์ AVC Beach Tour เอสโคล่า สมิหลาโอเพ่น ครั้งที่ยี่สิบสี่ครับ
นอกเหนือจากท่านได้ชมสดๆตรงนี้แล้วนะครับถ้าอยากจะบอกต่อให้ญาติพี่น้องสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็รีบบอกเลยนะครับว่าเปิด YouTube เปิด YouTube เข้าไปที่ ที วี เอ Channel หรือว่าให้ง่ายไปกว่านั้นนะครับท่าน copy เลยนะท่านเปิดเอง นะครับ ในกลุ่ม กลุ่มไลน์ลุงเปียกในกลุ่ม G นี่ลุงเปียกโพสต์ไปแล้วใช่ไหม หัดใหญ่นะครับชมรมตำรวจ
พยายามหยอดสุดท้ายว่าไม่ข้ามเลย
ชัดเลยครับ ลงก็เปลี่ยนทิศครับ สนุกสนุกจังหวะ ไม่ใช่ขึ้นนำตามมา ห้าต่อหก โอ้โหลงนิดเดียวครับวางสวยนะครับ ทำดีแต่ไม่พอดี ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องครับ ในตอนนี้ก็ ปิดจุดไปเมฆก็เริ่มเปิดเปิดไปในที่สุด แล้วพอมาบ่าย ดูไปรอบๆจากมุมที่นั่งบรรยายอยู่เนี่ยผมครึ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 มแต่ในสนามเหมือนมีใครเปิดสปอตไลท์ส่องลงมา โอ้โหลูกนี้ ให้หันหน้าเข้าหากันแล้วก็ยิง เน้นเน้น แต่มันกินเลย โอ้โห ก็หายพอดีครับ โอ้เสิร์ฟเสียครับสำหรับทีมไทย ได้แต้มนะลูกนี้ วางหนึ่งตัวของ
สิบเก้าต่อแปดครับ
อ้าว
พลิกแบบนี้แต้มทำ
ยังไม่จบยังไม่จบ
โอ้แต่ อ้าว
เป็นยังไงว่าน้องเบส
เก้าต่อสิบเก้า ยี่สิบต่อเก้าครับ เอาละได้
No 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 net.
โคตรมั่ว
No.
โคตรมั่ว
No no.
ผู้ตัดสินต้องไปเจรจากันเรียบร้อยครับ แล้วก็ เดียนะครับที่ชนะทีมไทยด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อ เก้า ในเซตที่สองแล้วก็ชนะทีมไทยไปด้วย สกอร์ สองต่อศูนย์เซตครับ
End of the second set.
ยืนหลับป้าอีเวน
Team Australia one four, Team Thailand one by score twenty-one and nine.
แล้วบอกโดนอ่ะ